ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่าศูนจากักคือเป็นระยะเวลาที่ว่างกปล่าจากศาสนาไม่มีอัตมีธรรมธรรมวิสียธรรมว่าบางว่าบุญนี้ไม่ปรากฏในความรู้สึกของประชาชนทั้งหลายเลย คงไม่มีความสนใจกันก็ไม่ทราบว่าสินทำยุบบังคุณโทษเป็นประการใดบ้างว่าเป็นระยะที่ร้อนมากที่สุดในหมายถึงดินฟ้าอากาศร้อนที่มันร้อนภายในจิตใจของสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยยิ่เลือซึ่งเป็นธรรมชาติที่เผาลมคือเป็นธรรมชาติที่ร้อนอยู่แล้วเมื่อขาไปสิงในถานที่ใดจิตใดจิตนั้นต้องร้อนในหัวใจใดหัวใจนั้นต้องร้อน ถ้าไม่มีน้ําดับคาว่าน้ําก็ได้เกิดสีน้ำทเป็นเครื่องดับความรุ่มร้อนภายในคือที่เละเนี่ยศาสนามีอยู่อย่างทุกวันนี้ถ้าไม่สนใจจะนําน้าศีน้ำทเข้ามาชั้นล้างข้ามาดับความรุ่มร้อนอันนี้ก็ไม่ไวายที่จะร้อนเช่นเดียวกับสีนยกัรคำว่าสุนญากรในข้างโน้นกับสุนญากรของเรา ในระยะเวลาหรือของบุคคลเป็นบางคนนั้นมีอยู่เป็นประจำผู้ที่ไม่เคยสนใจกับศูนย์กับธรรมกับคุณงามความดีอะไรเลยนั้นนั่นแหละคือเป็นศูญยากับผู้ที่ไม่สนใจอย่างนั้นเราอยากเข้าใจว่าเขามีเกียรติเขามีคุณงามความดีเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเขาคนเป็นคนมีฐานะดีเขาเป็นมนุษย์ที่มีความส,าาสง่าราศีตรงกันข้ามกันไปหมด คือภายในจิตใจที่เรามีสงนทาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงและเป็นน้ําดับไฟแล้วจะให้ความเ,มเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะที่เหลือมันฝังลึกอยู่ภายในจิตใจนั่นเป็นประจําซึ่งไม่มีอะไรที่จะดับและไม่สนใจที่จะนาอะไรมานักแล้วจะหาความสุขความสบายมาจากที่ไหนโลกระมองกันมองอย่างเถินคือมองตามความคาดความหมายตามความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ได้นําเหตุนําผลนําอัดนำทำเข้าไป เทียบเทียงหรือจับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีทันิงไม่ทราบความจริงซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจด้วยการทุกข์มืวนแล้วตั้งแต่ความจริงทำท่านสอนอักสอนทำแก่สรรโลกนั้นท่านสอนความจริงท่านไ,ไม่ได้สอนความปลอมแต่จิตใจของเรามันชอบปลอมกับทมอยู่เสมอเสร็จและเป็นค่าศึกต่อทมเป็นค่าศึกต่อตนเองอยู่เรื่อยๆเวลาจะประกอบศีรทมคุณงามความดีเข้าใส่จิตใส่ใ,ใจแล้วจะหาเรื่องหาเรา ก่ออุปรสรรคยุ่งเหยิงวุ่นวายให้ขัดข้องต่อการประก,กอบความดีมันกลายเป็นมารสังหารตนเองโดยไม่รู้สึกโดยที่เราก็คิดว่าเป็นทางออกของเราอย่างดีมันก็คือแม่ของไฟที่จะทําความร้อนให้แก่เราแน่นอน่งเพราะฉะนั้นคำว่าสุญญากาศอันเป็นเรื่องใหญ่นั้นจินมาเป็นได้กับเรื่องเอง่อยๆในบรรดาเราทั้งหลายที่ แม้จะนับถือปรัชศาสนาอยู่ก็ตามระยะใดที่ห่างเหินจากศีลจากธรรมจากการประกอบคุณงามความดีเฉพาะอย่างยิ่งคือการอบรมจิตใจให้มีความสงบเร่มเย็นระยะนั้นมันก็เป็นศูญญ์ละกับได้ระยะใดที่เป็นศูญญ์ละกับภายในจิตใจระยะนั้นใจจะร้อนใจความร้อนนั้นจะไม่เป็นศูญยกละกับมันจะร้อนของมันเรื่อยๆคำว่าศูญย์ะกับคือว่างเปล่าจากเหตุจากผลจาก คำว่าอัตวัธรรมคำว่าบาปว่าบุญไม่ไลึกพอที่จะหาทางแก้ไขและส่งเสริมเลยท่านเรียกว่าสุญญกับภายในจิตใจของสา์โลกแต่เมื่อขุญกับเข้าสู่จิตใจใดนี้จะมีศาสนาอยู่โดยที่ตนก็ปฏิญาณตนว่านับถือศาสนาก็ตามแต่ขณะที่มันมีศาสนาไม่มีเหตุมีผลเป็นเครื่องยับยั้งชั่งตวงตนเองทดสอบตนเองว่าผิดหรือถูกประการใดบ้างนั้น ระยะนั้นเป็นความรุ่มร้อนของผิวไม่ใช่น้อยเหมือนกันนี่เทียบว่าสุญญากับนี่เราเทียบเข้ามาให้ทราบถึงเรื่องสุญยากับตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้พอเลยจากนั้นแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เนี่ยตรัสรู้แล้วก็บทางสอนทำแ่โลกโลกก็เรียนรู้สีรู้ธรรม นล่กลับตัวเป็นคนดีและมีความร่มเย็นไปโดยดับเพราะอำนาจแห่งสีล้รทมเป็นน้ำสำหรับดับไฟที่เหลือปัญหาอาสวะซึ่งเป็นความมุ่งน้อนโดยหลักธรรมชาติของมันมันกล่าวไว้อย่างนั้นนี่เราย่นเข้ามาคือโอปัญญายิโกน้องเข้ามาสู่ตัวของเราในวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งตั้งแต่วันเกิดมานี้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนกี่ชั่วโมงกี่นาที ระยะใดาบ้างในช่วงที่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นสูญญากาภายในตัวของเราและระยะใดาบ้างที่มีศาสนาประจาใจแต่พ่ออย่างยิ่งในขณะที่นั่งภาวนามันก็เป็นศูญญากลาได้อีกนั่งภาวนาพุโทโธพุธโทโธเสียวเอลอไปโดดลงนรกแล้วอืยุ่งกับเรื่องนั่นยุ่งกับเรื่องนี้วุ่นวายกับอารมณ์นั่นวุ่นวายกับอารมณ์นี้นั่นแหละมันเป็นสูญญากลาแล้วโดยที่เราไม่รู้ บางท่านที่ก็เรากันว่าเรานั่งภาวนาแล้วมันนั่งวนนั่งหุ้นนี่เป็นนั่งสุนทรักาิเพื่อให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้และเพื่อให้คันกับคนมายาของกิเลสกับความรุ่มหลงนี่ก็เป็นกิเลสประเภทน,น่ะจึงต้องตั้งสติสตังตั้งท่าตั้งทา,างพินิจนนพิจารณามีเจตนามุ่งกองหน้าที่การงานของตนในขณะที่ทำ จะให้ความทั้งเผืเอเ่านั้นเข้ามาแบ่งสรรทันส่วนเอาไปกินแล้วไปกินจนหมดนั่งทั้งเวลาไม่กรากดเป็นผลอะไรขึ้นมาปล่อยให้แต่กิเลสให้แต่ศุญญาจะกลับเอาไปกินทั้งหมดนี่ไม่มีอะไรเหลือพอออกมาเฮ้ยนั่งของน้ําไม่ได้เรื่องเดี๋ยวหนาวอะไรเลยวันนี้สิ่งที่ได้เรื่องไม่พูดในเรื่องอะไรด้เรื่องยุ่งเรื่องวุ่นวายเงี้ยเรื่องระตกนรกทั้งเป็นมีที่ไหนบ้างนั่นไม่พูด แล้วเราจะมาทวงเอานี่เอาสินจากอัดจากทมเหมือนาศาสนาเป็นนี่สินของคนเราเป็นเจ้านี่าศาสนาทวงอัดทวงทมเป็นเจ้านี่ของอัดของทำครัวเอาพระท่านมันก็ไม่ได้สิเพราะเราทาเหตุไม่ดีจเจตัวเองนั่งภาวนาตั้งมนานไม่ให้เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรหรอว่าศาสนาน้อยเรานี่วานหรือเฉยดีกว่าอ,อีแล่นนะ่ะหลอกไปเรื่อยๆนะ แต่นั่งภาวนาอยู่นั้นมันยังเห็นได้เรื่องสิ่งที่ต้องการมันมันไม่ได้เพราะอะไรเป็นเจตนาอันหนึ่งเพียงเท่านั้นท,นที่ว่าต้องการจะทําภาวนาแต่เจตนาที่แสงขึ้นมาและเพิ่มพูนขึ้นโดยลําดับลำดับจนกระทั่งถึงฉุดลากจิตไปสู่ที่ไหนที่ไหนไม่รู้ไม่มีหุนไม่มีสีมีธรรมอ่ปจําขณะจิตนั้นๆเลยไปตกนรกทั้งเป็นที่ไหนไม่รู้นั่นเราไม่คิดเราไม่เอามาบวกมาลบไม่เอามาเทียบเทียงดู มาทดสอบดูพอทราบเหตุผลดีชั่วของของเราที่แสดงตัวไปเองทาขึ้นมาเองเราจริงไม่ทราบแล้วก็ไปทวงเอาหนี้เอาศีนจากผัดจากทำมต่ท,า,ทาแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดความสุขความสบายไม่เกิดความสงบพอเราไม่หาความสงบหาแต่ความวุ่นผลม,มก็ได้แต่ความทุกข์ความวุ่นนะนเพื่อความจริงตามหลักธรรมที่ท่านสอนไม่โดยถูกต้อง ท่านในสอนของกรองอันใดที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราท่านสอนให้เข้าใจให้รู้ดังที่กล่าวมาเหล่านี้มีอยู่กับจิตใจของทุกคนที่เรียกว่าสุญญากาศสุญญากาศน่ะว่างเปล่าจากอัดจากทำท,ทั้งทั้งที่นั่งภาวนาอยู่จุเถอไปไหนก้อยไปเรื่อยเรื่อยแต่ว่านั่งภาวนาผลม,มันก็ไม่ปรากฏ ถ้ามีสติสตังกำหนดดูอยู่นั้นสมมติว่ากำหนดลมหายใจสร้างหน้าต่างตาจะให้รู้เฉพาะลมหายใจไม่ยุ่งกับอะไรความอยากมันเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปุงมันอยากอยู่ตลอดเวลาให้ทราบว่บความอยากนี้เป็นทายต่อความสงบเพราะมันจะผลักดันจิตจะให้คิดปุงในเรื่องต่างๆตามนิสัทยที่เคยเป็นมาพยายามให้เห็นภัยในจุดนี้แล้วบังคมมับไว้แทนคิดในแง่ที่เราไม่ต้องการแต่คิดเราต้องการจะรู้ในสิ่งใดให้กำหนดจิต ใจไว้โดยดีเพื่อรู้สิ่งนั้นเช่นรู้อนาปานสติคือลมหายใจเข้าเข้าออกก็ให้รู้อยู่ด้วยสตินี่เราเราทดลองดูพระพุทธเจ้าจะหลอกคนโกหกคนจริงเหรือหากว่าเป็นนักโกหกคนทําไมพระพุทธเจ้าได้แต่จะรู้ด้วยทมของจริงถ้าไม่ทําจริงจะรู้ทมของจริงได้อย่างไงเรารู้ทำของจริงแล้วจะมาโกหกโลกได้อย่างไงมันเข้ากันไม่ได้เหตุผลไม่มีท่านทําจริงรู้จริงเห็นจริงสอนจริงแต่ผู้ที่ฟลอมก็คือเราผู้รับอวบายจากท่านมา นำมาขยี้ขยำแหลกเลวไปหมดทั้งๆที่เราว่าเรานับถือศาสนาเช่อเชิดศาสนาแต่เราทาลายศาสนาซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและทําลายตัวของเราโดยไม่รู้สึกตัวเพราะความเถออความไม่รอบคอบในตัวของเรานั่นแหละปเป็นค่าสุดต่อเราฉะนั้นเพื่อให้ได้ผลเท่าที่ควรหรือให้ได้ผลยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงควรคำานึงถึงเหตุที่ตนทำคอยจดจ้อง มองดูจุดที่ทาอย่างให้เผอผมจะกกานดพุดโทโธก็ให้เป็นพุโทโธจริงๆให้รู้อยู่กับพุโทโธเท่านั้นเราไม่ต้องการสวรรค์นิมานที่ไหนแหละนอกจากคามาพุโทโธให้กลมกลืนันกับความรู้มีสติทำกับงานอยู่เท่านั้นเราจะเห็นความสงบที่เราเคยได้ยินแต่ชื่อก็จะมาปรากฏที่ตัวของเราความความเย็นความสบายความเป็นสุขที่เกิดขึ้นเพราะจิตใจสงบ เพราะจะเห็นภายในตัวของเราเราจะเป็นผู้รู้เราจะเป็นผู้เห็นเราจะเป็นผู้รับผลอันนี้เพราะเราเป็นผู้ทําเองด้วยเจตนาที่ถูกต้องตามหลักธรรมแต่ไม่เป็นอย่างอื่นเจตนาเคยสอนโลกมาอย่างนี้ถ้าผู้ปฏิบัติอย่างที่ว่าตามหลักธรรมที่ท่านสอนนี้แล้วจะไม่เป็นอีกต้องอย่างเขา้าถึงความสงบเป็นอย่างน้อยแล้วจะสงบขึ้นไปเรื่อยๆโทษที่เคย ร่วมรวมทางจิตใจก็จะเห็นกันรู้กันเพราะอยู่กับใจคุณค่าที่เกิดขึ้นจากใจเพราะการชำระการฝึกการทรมานร,ราบความที่เดชออกได้มากน้อยก็จะปรากฏที่ภายในใจของเราเองเราจะเป็นผู้เห็นเองรูง้เองโดยไม่ต้องฟังข่าวของใครทั้งนั้นเราเป็นตัวจริงเราเป็นตัวข่าวเราเป็นตัวรู้เราเป็นผู้รับภาพเราเป็นผู้เสวยผลเกิดขึ้นจากการกระทําของเราเราจะภาพด้วยกัน เรื่องภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นงานที่อัศจรรย์มากมมยกายกองในผลที่เกิดขึ้นจากงานนี้พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ลืลโลกดูสงสารก็เพราะการกระทำภาวนาทรงกําหนดอนาปานะคติตามหลักท่านกล่าวว่าอย่างไรแต่การอดพัคยาหารโดยมุ่งหวังความปรสรู้จากการอดพัคยาหารเท่านั้นไม่เสวย คือไม่ได้พิจารณาทางใจซึ่งเป็นความถูกต,ต้องก็เกอบกันเลยเชงไม่มีทางสําเร็จได้เมอย้อนพระทยัยหงนนกลับไปถึงเรื่องตั้งแต่ข้าวตรงท่าย,ยาวอยู่โน้นว่าได้เจริญอนาปานห้าปจิตใจมีความสงบจึนได้นําเรื่องนั้นเข้ามาพิจารณาอนาปานห้าปีพอจิตมีความสงบสงบโดยละเอียดละออลงไปโดยลําดับ ก็ทรงมีทางที่จะพิจารณาไร่กองโดยทางสติปัญญายกปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาอาวิชชาปัจจญาสร้างข้ารหเป็นต้นเขามีอยู่ในพระการมีอยู่ในสตินั้นด้วยกันก็ทรงไร่รองตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงที่มีอยู่ด้วยพระปัญญาอีชาสามารถทรงฉลาดรู้ขึ้นมาในปัจฉิมยาหอาวิชชาปัญยาที่ผู้มนุษย์ กุงสัตว์ทั้งหลายให้ท่องเกี่ยวอยู่ในวัฏวบนเหมือนกับคนหูหนวกสัตว์หูหนวกตาบอดมาตั้งกับตั้งการพระองค์ได้สลับปัดทิ้งหมดความบอดความถ่วงเหล่านี้ปรากฏในพระไทยว่าอาสวัคยายานได้สิ้นแล้วจากอาสวะเคลื่อนมุ่นมนอนตการทั้งหลายอานอกจากนั้นยังปืตตุปาญาณอีก<า>รูปความเกิดความดับของสัตว์ของพระองค์ ยาไหนๆก็ทรงทราบไปหมดโดยตลอดตัวถึงน,นั่นท่านทําท่านทําจริงของท่านอย่างนั้นแล้วมันนำจริงที่ทรงทําแล้วทรงเห็นแล้วทั้งเหตุทั้งผลนั่นเองน่าตั่งสอนโลกเพียงป็นความถูกต้องแม่นยำไม่มีโอวาทของใครๆหรือคําสอนใครที่จะถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจา้าเอกนามาจริงก็คือถ้าโอวาทคำสของพระพุทธเจ้าไม่มีสอง รับขยานความอย่างภาพในเหตุการณ์ต่งางๆไม่มีสองทรงรู้ทรงเห็นทรงรับสั่งออกมาอย่างไรต้องเป็นเป็นไปตามความจริงนั้นโดยไม่เป็นอย่างอื่นได้เลย,ยนี่เอโกนา,ามาจินแปลว่าหนึ่งไม่มีสองแล้วพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้เป็นมาแต่ละองค์แต่ละพระองค์พระองค์งนั้นไม่ไม่มตรัสรู้ซ้ํากันมีแต่พระองค์เดียวเท่าน,นั้นแต่ละครั้งละครั้งมีอันหนึ่งเรียกว่าเอกนา,ามาจินมีพระพุทธเจ้า ทั้งละพระองค์เท่านั้นอาถรยุนกำมาหาเราที่กล่าวมาทั้นี้เป็นได้ทั้งเราทั้งพระพุทธเจ้าเป็นแต่เทียงว่ากว้างแค่ต่างกันสำหรับหลักฐานแห่งความจริงนั่นเหมือนกันคิตุตุปาฏยานความรู้ความเกิดความดับรู้ที่ไหนถ้าไม่รู้สังขารที่เกิดขึ้นดับไปทั้งดีทั้งชั่วอยู่ภายในจิตใจเอาตรงนี้นี่คือปัญญาที่จะทรา ตัวนี้แหละตัวที่ปรุงแต่งนี้เองตัวที่จะไปหยิบนั่นหยิบนี่คว้านั่นคว้านี่ปรุงแต่งเรื่ญญนนงอ,าาองพบเรื่องขาดเรื่องกิเลสอปัญหาอาสวะก็คือตัวนี้เนี่ยปัญญาพิจารณาเช่นนี้อาสวะขมันเรื่องที่เลสรู้ทันที่ตรงไหนมันก็ดับไปดับไปของมันตรงนั้นจนกลายเป็นอาสวะข่าย,ยานความรู้แจ้งในความสินอาสวะกิเลสทั้งหลายโดยชิ้นเิง หี่แตลอดทั่วถึงแน่ว่างงเราอยู่ในกลับไหนเวลานี้เราต้องทดตอบตับถ้าก,กับที่เป็นศูนย์จะกลับถ้าก,กับก็บกลับที่จะเลยจเจริญในการประกอบความภาคเพียรในความมีสาระภายในตัวเองในวันหนึ่งหนึ่งสร้างสาระทำขึ้นภายในใจิตใจ เป็นทัศกับเป็นขณะเป็นเวลาเป็นการที่เจริญมุ่งเรือยอยู่ทุกขยะนั่งสมาธิภาวนาก็เป็นสมาธิภาวนาไม่เป็นหัวตอโดยมีสติต่าง,ง,งค่อนข้างขิดไม่หลับแต่มันก็หลับด,ด้วยความไม่มีสติคิดกคลุ่งสังส่งวุ่นวายฝันดิบไปเรื่อยๆฝันดิบฝันสดไปเรื่อยๆเรื่องนั่นเรื่องนี้ต่อไปทั้งหุกทั้งล้านทั้งบ้านทั้งเดือนทั้งกิตการหน้าที่อะไรเมืองนอเมืองนาที่ไหนนัดไปหมด เอออดีตอนาคตยุ่งไปหมดนะอ,อ,อะไรดู้านีสติเป็นอย่างนั้นท้าม,ม้สติแล้วมันจะไม่ไปเราบังคับเวลานี้เราต้องการที่จะทําทหน้าที่นี้อย่างเดียวให้เป็นท่าตกับนะ <ras c' an> นั่นเป็น,รรนสูญอากาศนั่นเป็นสูญอากาศนาที่ก่าไปแล้วนั้นน,นั้นนาไฟมาเผาเลยของเป็นสูญอากาศไม่มีศาสนาแสงเลยขณะนั้นคือไม่มีสติสตัง ให้มีปัญญาตามรักษาเลยปล่อยตั้งแต่ที่เล็ดในที่เล็ดถูกลากผิดไปโดยเจ้าของไม่รู้สึกกว่าจะรู้สึกเนี่ยเขาปล่อยแล้วถึงรู้ตัวเอ,ะ,อ,ะ,อ,ะ,อะเวลาเขาถูกเขาลากไปขันสดแล้วเขาเขาปล่อยแล้วถีงจะมารู่โตกุตายมันคิดไปะอะไรเรื่องราวอะไรแต่ยังนดีอยู่ที่กุตาให้มันคิดอะไรไ,ไอ้คิดไม่ทราบเลยที่ พอวกกลับขึ้นมานี่มันยังไงว่นนั่งขึ้นมาภาวนาตั้งเป็นเวลาทั้งหลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงไหมดไม่เห็นได้เรื่องอะไรฮะมันนั่งอะไรไมเรื่องเนี่ยนอนถ้าดีกว่าล้มไปเลยมันมันจะไปดีกว่าเขาบอกว่ามันดีหมอนตอนนั้นอืมจะดีกว่าก็ไปดีที่หมอนไงเมื่เกิดผลเกิดประโยชน์คล้ายๆว่าก็นอนได้นอนอย่างนั้นถ้าดีกว่ามันพ้นคุกไปกันด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่มันดีกว่าภาวนา หมอนดีกว่าภาวนามันก็พ้นผูกกไัได้หมดแต่นี้มันไม่ดีกว่ามันเป็นเรื่องกิเลสหลอกเรากล่อมเราให้หลับว่าเป็นของดีกว่าคือดีกว่าภาวนา,าเฮ้ยกิเลสมันต้องแท,ทรทํำเสมอพวกนี้พวกกวนพวกยุยงพวกทําลายหาทําลายอยู่ทุกแห่งทุกมุมทุกการทุกเวลาทุกอียบทก็คือเรื่องของกิเลสพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้แก้ให้ปราบกิเลส พราะแทรกซึงมันอยู่ภายในจิตใจด้วยสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหมุนหลังความอดความกนให้พยายามเราทําหน้าที่การงานอันเป็นสาระประโยชน์สาคัญเพื่อเราถ้าเป็นทัทั์กัปทัศบุคคลที่ภายในจิตใจจึงต้องอาศัยทางประยันมันเพียรง,งานทุกด้านที่เป็นผลเป็นประโยชน์เราจะสร้างวัสดุมาปิดขวางไม่ให้ทํางาน,นนั้น จิตถ้าสงบมันก็สบายทำไมสงบไม่ว่าแต่การไหนจะกระทั่งวันตายก็หาความสบายไม่ได้เพราะจิตวุ่นอยู่จิตจะหาความสบายที่ไหนอทําความเข้าใจไว้ว่าคุณจะกับอยู่ที่นี่ถ้าศกลับก็อยู่ในผู้มีความเพียรมีสติมีปัญญาเป็นเครื่อง,งรักษาตัว สุญญราศก,ก็คือปล่อยตามเรื่องตามลาตามอารมณ์ตามบุญตามกรรมไม่ทราบบุญที่ไหนกรรมที่ไหนปล่อยเรื่อยไปความปล่อยเรื่อยไปนั่นก็คือความผูกมัดตนเองโดยมีวิจิตแล้วจมกอบจนหนึ่งเจอแต่สิ่งที่มมนคึงปรารถนาความทุกข์ใครปรารถนาเราในโลกนี้แต่ทาไมเจอกันทั่วโลกบินแดงก็เพราะเรื่องปล่อยตามบุญตามกรรมมันเองเพราะมันไม่มีเหตุผลการปล่อยอย่างนั้น ถ้าปล่อยกิเลสบางกิเลสด้วยสติปัญญานั้นมีเหตุมีผลพระพุทธเจ้าท่านปล่อยอย่างนั้นรูปเหตุรูปผลทูกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยไปตามลาดับลำนาปล่อยโดยลําดับจนกระทั่งปล่อยโดยสิ้นเชิงสุดท้ายก็คือแปล่อยกิเลสหมดเหลือแต่พระไทยที่เบื่อพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยพวกเรามีแต่เกิ่ยวึดเถือเที่ยวแบบจะหามหนักเท่าไรก็อย่างมากก็บนเอาแล้วก็ไม่วายที่จะแบกจะหามแล้ว หามาเพิ่มเติมไเรื่อยไม่ว่าว่าน้อยเท่าวแสตลาเป็นต,ตัวขยันที่สุดก็คือการแบกการหามอารมณ์ความคิดความปรุงต่างๆไม่ได้คิดถึงคำแม้ั่คิดค,คำหนึ่งถึงวัยถึงปีถึงเดือนถึงอายุสังขารจะคล้งองเลยขยันที่สุดก็คือเรื่องแบบเรื่องหามกองทุกแบบสัญญาอารมณ์การพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เราระลึกตัวของเราให้เรารู้ ว่าเราเคยเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วยังจะฝืนให้เป็นอย่างนี้อยู่หรอผลที่เป็นมาเพราะการทาอย่างนี้เป็นอย่างไรเราก็คาดตัวงอเราเองแล้วเวลานี้เราจะแช่ไขตัวของเราอย่างไรถึงจะให้เบาบางไปบ้างพอได้มีความก่อนคลายภายในจิตใจได้รับความสะดวกกายสบายใจอยังที่เราท่านทั้งหลายได้อุตส่าห์มานี้ก่อนนอว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นเจรนาที่ดีที่สุด คือมาบำเพ็ญนี่คือว่ามหาสารคุณสารประโยชน์นั่นึงเป็ินนาบำเพ็ญคิดตภาวนาให้เหมาะสมกับการเวลาที่มานั่งสมธาธิภาวนาดูตัวของเราตัวของเราเป็นยังไงถึงต้องดูถ้าเป็นคนไข้ก็ต้องหมอเป็นผู้ผู้ตรวจผู้รักษา แล้วจิตมันเป็นโรคเป็นโรคอะไรใครจะเป็นหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษาเนี่ยนี่สำคัญโรคของจิตคือเรื่องของกิเลสยาก็คือธรรมหมอก็ได้แจกคู่แก่อาจารย์ที่ตำหนักตำนาท่านสอนเอาไว้นํามาประพฤชปฏิบัติกําจัดโรคเชื่อโรคอันสำคัญที่มันฝังอยู่ภายในจิตใจนี้อย่างจงมิตรขอถอนด้วยความภาพเพียงยาลดลนะถอยห,หลัง ความหวังที่ปรารถนาด้วยกันนั้นจะพุงสาเร็จไปโดยลาดับลำดับเพราะอย่างยิ่งคือการพิจนารณาเรื่องขาดเรื่องคันเ,เรื่องความเป็นความตายในสกุลกายของเรานี้เป็นสิ่งสาคัญมากยิ่งกว่าเราจะไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องความตายติดแน่จะก,กับตัวของเราทุกคนความเจ็บความทุกข์ความลําบากในร่างกายและจิตใจก็ติดแน่จะก,กับกายกับใจของเราเราไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางนอนอยู่มันกระทับเราอยู่นั่นแหละ นั่งอยู่กระท่าอยู่วิริยาบททั้งสี่มีเรื่องความแก่ความเจ็บความตายทับเราอยู่ทั้งนั้นความทุกข์ความ,วามลําบากทับเราอยู่ทั้งนั้นเราจะหา,าวิธีไหนเพื่อจะให้รู้เท่าทันกับสิ่งเหล่าน,นี้ในสิ่งที่ควรจะรู้ท,ะทะันแลวเพื่อจะถอดถอนสิ่งที่ควรถอดถอนด้วยอุบายวิธีใดบ้างนี่กว่าเรียนตัวของเราให้รู้เรื่องตัวของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้าง ให้รู้ให้เข้าใจผมก็ศาสนาที่ออกมาจากท่านผู้ฉลาดแหลมคมมาสอนเราซึ่งเป็นพุทธบริษทัทเพื่อความฉลาดแหลมคมให้คนทันกนมายาแห่งความโง่ของตนที่มีอยู่ภายในตนความโง,ง่กัทพิเรทเดทนเรนยกว,ว่าความโง่แต่ว่าเราว่าพิเลียดมันโง่นะความจริงีิเลนมันฉลาดที่สุดฮเที่เราถูกกล่อมมาเรื่อยมี่จะความฉลาดแหลมคมของท,ทั้งนั้นแจะจวมก๊ ที่เหลสมันงงโง่ได้ไงนะพุที่เชื่อที่เหลียนั่นแหละคือผู้โง่ว่าอย่างนี้ถูกต้องเลยแล้วใครจะเชื่อที่เหลสโดยลําดับลำดัง,ดงแล้วมีใครบ้าง <c oughs> ก็พวกเราพวกสัตว์โลกนี่เองเป็นผู้โง่พเพราะเชื่อที่เหลสกล่อมเมื่อไรก็หลับเมื่อนั้นเพิมเมื่อนั้นหลับไปเมื่อนั้นไม่เคยตื่นเมื่อตื่นกลัวไม่เคยเห็นใครแห่งความกล่อมของมันก็คือ,อ,อ,อพวกเรานี้พระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านเป็นผู้รู้สึก พระองค์นั้รู้สึกตัวและนำธรรมเข้าไปรื้อถอนตนออกจากไฟทั้งหลายเหล่านี้เสียได้แล้วนำธรรมเหล่านั้นมาสั่งสอนพวกเราประกาศทั้งคุณทั้งโทษประกาศทั้งทั้งโทษทั้งคุณก็คือโทษได้จากที่เหลืออาระได้จกความรุ่มหลงตามที่เหลือปัญหาภาวะคุณก็คือได้แา่สติปัญญาศรัทธาความเียรที่จะรื้อถอนสิ่งเหล่านี้ออกจาก จิตใจของตนให้การผู้ฉลาดแหลมคมขึ้นมาหลุดพ้นออกจากแอกที่มันกดถ่วงนี้กดอยุ่บนคอน่าจัหัวใจท้างหลาโดยลําดับลำดับจนการเป็นอิสระขึ้นมาได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านม <c oughs> ีหมดพระพุทธเจ้าท่านหมดหมดจึงกดถ่วงทั้งหลายอานายกดถ่วงฮ <c oughs> ยึดอะไรหลงอะไรอันนั้นเนี่ยกดท่วงความยึดความถือตัวของตัวเองนั่นแหลมมันมากดท่วงตัวเองม่ยึดภูเขาทั้งลูกภูเขามันมากดท่วงเราแต่ความยึดนั้นภูเขาทั้งลูกนั่นแหละมันมากดท่วงเราฮึอ่ายึดอะไรหลงอะไรความยึดความหลงอันนั้นแหลมมันมากดมาท่่งมาบีบบังคับจิตใจของเราสิ่งนั่นที่เราไปยึดไปถือมันไม่ได้มา เห็นเงินทองเข้าของศกลามบ้านทองที่ไร่ที่นาที่ไหนก็ตามมันก็อยู่ตามเรื่องของมันมันไม่ถือว่ามันเป็นค่าสุดหรือเป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้ใดแต่ผู้ที่ไปหลงไปยึดไปถือสิ่งเหล่านั้นน่ะนั่นแหละนั่นกลับมาทับตัวเองจึ่ต้องแจ้ตัวนี้ด้วยสติด้วยสัญญาของเราการภาวนาเพื่อให้รู้เรื่องความขนองของใจที่คิดไม่เข้าเรื่องเข้าราวเหล่านี้เนี่ย สังสมทุกให้แก่ตนเองมากเท่าไรยังไม่เคยเห็นโทษข้องมาเมื่อได้เรียนทางด้านภาวนานแล้วเริ่มจะฆ่าไปโดยลําดับลาดับเรื่อเข้ามาถึงเรื่องขาดเรื่องขันอันเป็นสมบัติสําคัญของเราได้แก่ร่างกายอ่าเรี่นเข้ามาตรงนี้ร่างกายทุกส่วนนี้มันก็จะต้องสลายภายในวันหนึ่งทูกวันนี้มันก็เริ่มข้องมันอยู่แล้วตลอดมาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันแต่ละชิ้นอันนี้มันตามความทุกข์ร้อนให้แก่เรามากน้อยเียงไหร่ ถ้ามันออกอย่างเปิดเผยก็ทราบถ้ามันมีมันเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ผิดเจ็บพร้องปวดของันเป็นต้นถ้ามไม่แสดงอย่างเปิดเผยก็เป,เ,เป็นอยู่ลับๆเราไม่ทราบอืมเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่ีงเวทนากับความทุกข์อืมคือทุกขเวทนาดีวิดอยู่ทั้งนั้นแหละยืนเดินนั่งนอนก็บีบบังคับอยู่นั้นพิรณาตรงนี้ให้รู้ตรงนี้รู้นี้แล้ว ถึงอันนี้จะอยู่กับเราก็ตามก็ไม่กดถ่วงเราได้เพราะความยึดของเราไม่มีเนื่องจากเรารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงที่เส้นเดียวกับสภาวธรรมท,ำทำั้งหลายใจก็สมายอยู่ในท่ามกลางแห่งธาตุแห่งขันก็ไม่หลงธาตุขันธาตุขันก็ไม่มาทับผมเราได้เราก็เป็นอิสระุิภานจิใจนี่ที่ว่าผู้ฉลาดครองขันผู้ฉลาดร,รักษาขันขันไม่ได้ ไม่สามารถจะมาเป็นภัยต่อเราได้เพราะเรามีปัญญามีความเจียวฉลาดทันของมันมีท่านนักราสตร์ถนัดนี่คือความฉลาดฉลาดแก้ตัวท่านว่าพ้นไปได้นั่นแหละเป็นความฉลาดของนักราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นความฉลาดนอกนั้นพาให้เจ้าของส์ใช่ไหมพระพุทธเจ้าจึงไม่ชมเชยว่านั่นเป็นความฉลาดอย่างแท้จริง ความฉลาดใดที่เป็นไปเพื่อความสุขความจเจริญจากตนและส่วนรวมนั่นแหละคือเป็นความฉลาดแท้แต่เพราะอย่างยิ่งความฉลาดเอาตัวรอดนี่เป็นสําคัญตัวรอดได้ก่อนแล้วก็นําผู้อื่นให้รอดทนกปได้โดยดดดดดาลาดับลำดับนี่คือแบบความฉลาดการแสดงธรรมก็เห็นาึ้นควรขอยุติเชิงธรรม